วันนี้วันดีวันที่4 6เดือน7ปี2567ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตให้ธุรกิจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทิน สิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะรถาคตโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิ พะวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเิน